สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยระวังฝนถล่มภาคใต้หนักวันที่ 25 ตุลาคมกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนเริ่มมีกำลังอ่อนลงประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนส่วนภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมในระยะนี้ไว้ด้วยอันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศจีนตอนกลางมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นและจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่างในช่วงวันที่ 27-28 ตุลาคมส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กในช่วงของฤดูฝนการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันมีน้อยพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง10% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-31 องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง10% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรีสมุทรสาครและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง20% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 20-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง10% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ